ครับขณะนี้สิบนาฬิกา สิบนาฬิกาสิบเอ็ดนาทีหลวงตาบุญชื่นปัญญาวุฒโธท่านได้จาริกธุดงค์ออกจาก การไฟฟ้าส่วนภูมิภาคนะครับ อำเภอบ้านไร่นะครับ มุ่งหน้าต่อนะครับญาติธรรมทุกคนทุกท่านนะครับ
ไม่ไม่ห้องอะไรไม่เอาครับ วางวาง ห้อยให้ห้อยแขนนะครับ จับน้ำครับจับน้ำด้วยจับ
จับน้ำถวายด้วยนะครับสาธุครับผม สาธุญาติธรรม ทุกคนทุกท่านนะ
แล้วพวงอะไรออกจากน้ำด้วยครับ น้ำที่เขาเรียนมีคนมา ยกน้ำด้วยครับ นะครับสาธุนะครับ ยกน้ำนะครับยกน้ำด้วยครับ ยกน้ำขึ้นเลยนะครับถวายน้ำนะครับ ไม่เป็นไรไม่เป็นไรครับบอกได้ครับ
สาธุสาธุครับ <laughs> เก็บลอตเตอรี่ไว้นะครับ
ยกน้ำขึ้นครับ
สาธุสาธุครับ
ยกน้ำขึ้นถวายนะครับยกน้ำขึ้นถวายนะครับ
นะครับท่านไหนที่มี เครื่องรางของขลังหรือว่าลอตเตอรี่นะครับเก็บไว้นะครับจะทำทุกคนทุกท่านนะครับเนาะ นะครับหลวงตาท่านไม่เคาะไม่เหยียบให้นะครับเนาะให้ญาติธรรมเก็บไว้ นะครับ
จับน้ำด้วยครับจับน้ำ
จับน้ำถวายก่อนนะครับ นะครับบางคนท่านก็ดีใจนะครับเนาะพนมมือ นะครับไม่ได้จับน้ำไว้นะครับ
พวงมาลัยอยู่ในแขนนะครับพวงมาลัยอยู่ในแขน พวงมาลัยอยู่ในแขนนะครับ จับน้ำด้วยครับจับน้ำด้วยครับ จับน้ำถวายเลยนะครับยกน้ำถวายเลยครับแพ็คเดียวยกน้ำถวายเลยนะครับ จับ จับน้ำด้วยครับจับน้ำด้วยครับ
จับน้ำไว้นะครับ
นี่นะที่มอง พวงมาลัยอยู่ พวงมาลัยอยู่ในนี้อยู่กดไว้เออครับผม โทรศัพท์ไม่เอานะครับ
ท่านนายอำเภอ นะครับมาเดินด้วยอีกรอบนะครับเนาะ เมื่อเช้าท่านไปประชุมนะครับ
ยกน้ำขึ้นนะครับยกน้ำขึ้นถวายเลยนะครับ ครับครับผมยกน้ำขึ้นถวายเลยนะครับผู้ชายอยู่ในแขนครับ ยกน้ำขึ้นถวายเลยนะครับ ครับ ครับ ยกน้ำถวายเลยนะครับ สาธุเลยนะครับ เอาน้ำขึ้นครับจับน้ำด้วยครับจับน้ำด้วยครับ ยกน้ำขึ้นถวายเลยครับโทรศัพท์วางเลยครับ อันนี้แหละครับของใครครับจับด้วยนะครับ ครับ
จับถวายก่อนนะครับ สิ่งของที่นำมายกไว้ก่อนนะครับยกให้หลวงตารับให้ก่อนนะครับถึงวางไว้ นะครับเนาะ
อะไรออกทางมือครับหนังในคอเลย ผมอะไรออกทางมือนะครับห้อยแขนทำเป็นเคาะนะครับ หน้าโทรศัพท์ลง ไม่วาง ครับวางวางครับวางวาง
สอนไว้แล้วจับไว้นะครับ
โทรศัพท์วางลงนะครับ บอกว่าไม่วางโทรศัพท์ครับ
ไปไปใหม่ตัวเล็กวางโทรศัพท์เด้อ
ผมอะไรอยู่ในแขนนะครับ
นะครับก็ โทรศัพท์ต้องวางไว้ก่อนนะครับญาติธรรมนะครับหลายท่านก็หลวงตาท่านเดินผ่านนะครับไม่ได้เคาะหัวให้นะครับเพราะว่าท่าน อ่าไม่ได้วางโทรศัพท์ลงนะครับเนาะ ต้องวางโทรศัพท์ลงก่อนนะครับ เจนี่เจนี่ถวายน้ำ
น้ำน้ำน้ำ
เจนี่มาถวายน้ำอยู่ข้างหน้านะครับเนาะ จะไปถ่ายอยู่ข้างหน้าบ่พี่น้องถามหาสวัสดีพี่น้องนะ
สวัสดีค่ะหนูสิไปถ่ายอยู่โรงพยาบาล
อ่าโอเคครับ พี่น้องถามหาเยอะนะครับ อ่าเจนี่มาถวายน้ำหลวงตาอยู่ข้างหน้านะครับ
นะครับเงยหน้านะครับเงยหน้าไม่ต้องก้มนะครับไม่ต้องก้มนะครับ เงยหน้าขึ้นเลยนะครับไม่ต้องก้มนะครับ ยกน้ำถวายด้วยครับยกน้ำถวายด้วยครับ ไม่ต้องก้มนั่งตัวตรงๆเงี้ยเงยหน้าขึ้นเลยนะครับนั่งตัวตรงๆเลยนะครับ ถ้าก้มไม่เห็นหน้าหลวงตานะครับ ยกน้ำถวายเลยนะครับ ยกน้ำถวายเลยครับยกน้ำถวายเลยครับ โทรศัพท์โทรศัพท์วางครับไม่ได้บอกว่าท่านไปวางโทรศัพท์นะครับ
สตังค์ สตังค์ในมือครับสตังค์ในมือเก็บไว้ได้พี่เด้อ สตังค์ในมือหลวงตาไม่รับนะเก็บไว้นะครับ
ตามในมือนะครับ
<laughs> มองไป เห็นแต่สตังค์ในมือนะครับเนาะ ก็ ให้เก็บไว้นะครับสตังค์ปัจจัยนะครับหลวงตาบุญชื่นท่านไม่รับปัจจัยนะครับ ให้พี่น้องเราเก็บไว้ใส่กระเป๋าไว้
เอาน้ำซ้อนเอาน้ำซ้อนกันไว้เลยนะครับผมครับ
ยกน้ำด้วยนะครับยกน้ำถวายนะครับ
จับน้ำด้วยครับจับน้ำถวายด้วยนะครับ หมวกกับโทรศัพท์วางครับหมวกกับโทรศัพท์วางครับจับน้ำถวายด้วยนะครับ
ยกขึ้นอีกครับยกขึ้นอีกสาธุสาธุครับผม
ครับขึ้นขึ้นครับ
นะครับก็ ให้ยกขึ้นประมาณ หน้าอกนะครับญาติธรรมเนาะ เราอย่ายกขึ้นต่ำยกขึ้นสูงๆสักหน่อย หลวงตาท่านจะได้เออนี่ประมาณนี้ครับท่านจะไม่ได้ก้ม
นะครับ
นะครับแต่ถ้าเรายกต่ำๆหลวงตาท่านก็ก้ม
ยกหลอกกันเลยนะครับโทรศัพท์วางครับโทรศัพท์ครับโทรศัพท์หนักโทรศัพท์ให้วางครับโทรศัพท์ไปข้างหน้าก็ได้นะครับ ครับ
สาธุสาธุครับ สาธุครับ
พวงมาลัยอยู่ในแขนครับพวงมาลัยอยู่ในแขน ครับจับน้ำถวายเลยครับจับน้ำถวายเลยครับ จับน้ำถวายเลยครับ
ครับก็สำหรับคลิปนี้ก็อย่าลืมกดติดตามและกดกระดิ่งไว้ เพื่อรับชมคลิปใหม่ๆทางช่อง YouTube ศรัทธาหลวงตาบุญชื่นนะครับเสี่ยตั้มเจณีนะครับคลิปนี้